สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะวันนี้ก็มาอยู่กับกล่องสกินตรุษจีนนะคะ ราคา 1 คูปองนะทุกคนตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 11 นี้นะคะ คลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรมROVอะไรใหม่ๆนะ กล่องสกินฉลองตรุษจีนก็จะเป็นแบบว่าสกินแนวแบบว่าจีนๆนะคะ อธิบายว่าไงดี ก็กล่องสกินตรุษจีน และที่สำคัญประเด็นนะคะก็คือ มีเกือบหมดแล้วนะ ขาดแค่ตัวลินดิสนะคะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาทีก็ได้เติมเกมเติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำนะ ID skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID นะคะ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ID มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ID ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ สกินถาวรเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 0.42% โอ้ ก็ถือว่าไม่รู้ดิ ก็น้อยอยู่นะ ต้องสุ่มประมาณ ให้พูดเลยนะ สุ่มประมาณ120 100ประมาณ 150 กล่องอะน่าจะออก 150 กล่อง เฮ้ย ถ้ามันสุ่มประมาณ 150 กล่องจะออก คือเราอยากรู้ว่าถ้ามันออกเนี่ย แล้วมันอะจะออกอันนี้ไหม แบบว่ามันจะออกเป็นสกินที่เราอะยังไม่มีไหมนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองสุ่มให้ดูละกัน100 กล่อง ขอไปดูสกินตัวลินดิสก่อนนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนลินดิสอยู่ไหนนะ นี่ ไม่ค่อยได้เล่นเลย นี่นะคะเป็นสกินระดับอุ้ยวอลเลนะ ถ้าซื้อก็แพงนะเนี่ย ถ้าซื้อก็510 คูปอง โอ้โห จุกจุกฟินฟินเกิน ว้าวอลังมาก แล้วมีมูลานอีกนะทุกคน ใครสุ่มก็คุ้มอ่ะ คนที่มีแบบว่าสกินน้อยๆอ่ะ มูลาน เอ้ย อันนี้หน้าคอร์สมูลานอยู่ไหนเนี่ย อ่ะ ตรงนี้นะคะ มูลาน นี่มูหลานก็จะเป็น skin ระดับ legend นะ แต่เราไม่ค่อยเห็นใครไม่ค่อยเล่นลินดิสเลยอะเหมือนแบบว่า มันไม่ใช่ตัวแบบว่า patch นี้อะไรอย่างงี้ด้วยมั้ง อ่ะเดี๋ยวลอง โอ้ยทุกคนสุ่มนิดนึงได้ว่า50กล่องไม่มีตังค์เอา50กล่องแล้วกัน โอเค50กล่องนะ ลองดูชั้นเชิงนะคะ โอ้ยลุ้นเกิน อ่ะเรากดเปิดไปเลย จะได้อะไรเนี่ย เพชร เอ้ย เพชรเยอะจัง ไม่มีเปอร์เซ็นต์เพชรปะโหทุกคนเพชรเยอะมาก กล่องนี้ออกยากมาก ไม่ต้องไปไม่สุ่มแล้วนะ ไม่สุ่มแล้ว เสียตังค์ตั้ง5คูปองเอ้ยตั้ง50คูปองแน่ โอเค ไหนๆก็เสียแล้ว ก็แลกเป็นอันนี้ละกัน ตรง item นะคะ แลกร้านตรงนี้ <laughs> ร้านค้าเพชร <laughs> อ่ะปึ๊บ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ 50 คูปองได้ ลูกแก้วปกตินะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะสุ่มตรงนี้ให้ดูนะทุกคน คือเราอะได้ ลูกแก้วทองครบแล้วสุ่มอีกแค่ 2 ครั้งนะคะ ก็จะแลก skin ได้ ถามว่าอดใจรอแค่ไหนก็เป็นเดือนอะตอน skin กิลเดอร์มา เฮ้ย ได้ตาลเชิญเอฟเฟกต์สังหาร ไปครั้งสุดท้าย เย้ ใช้แลก skin สุด limited โอเคค่ะ คือแบบว่าเอาเต็ม max เต็มเหนียวจริงๆ สำหรับเขาคนนี้นะคะ แลก skin นะคะ เราก็จะแลกเป็น skin ตัว ถามว่ากิลเดอร์กับอิลูเมียนะคะ เราแลกอะไร ก็แลกกิลเดอร์อยู่แล้ว โห อลังการเกิน คุณได้รับ skin ใหม่ โห อลัง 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 เก็บ 6 เดือนนะคะทุกคน ลูกแก้วนี้ เก็บ 6 เดือน เดือนละ 10 คูปองนะ โอ้โห อลังการมาก ชอบมาก ชอบอ่ะ เอ้ย สวยอ่ะ เดี๋ยวไว้ค่อย เอ้ย เดี๋ยวไว้มาเล่นให้ดูนะ เดี๋ยวก่อน เรากดมาตรงคลังนะคะ มาดูเอฟเฟกต์สังหารกันดีกว่า หุยน่าจะแจกถาวรนะ อันนี้ละกัน ไอศครีม ดูน่ารักสดใส เอาจบไปแล้วนะคะ ประมาณนี้สำหรับ อันนี้เหลืออีกกี่วัน อีก 2 วัน <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรม ROV ประมาณนี้นะคะ ก็ลองไปสุ่มเล่นกันดูนะ มันเหมาะสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยมี skin อะถ้าสุ่มไปเลยสัก100กล่อง 200 กล่อง 300 กล่องเนี้ย อาจจะได้สักแบบว่ามา2 skin 3 skin ประมาณนี้นะคะ ก็ลองไปสุ่มกันดู แต่เปอร์เซ็นต์มันก็น้อยนะสำหรับไอ้กล่องตรุษจีนเนี่ย ยังไงก็มีกิจกรรมให้สุ่ม skin อีกเยอะแยะมากมายนะคะ ก็คลิปนี้จะมีประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ